รถสุพรรณจับ
วิ่งมันก็เลยไม่ค่อยมีใครส่ง
กำหนดให้วิ่งนะครับก็ต้องวิ่งตามใบอนุญาตแม้ว่าเงื่อนไขจะถูกปรับลดทอนให้วิ่งในขั้นต่ำก็ตามนะครับแต่ว่าในทุกๆเที่ยวที่วิ่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนเลือดไหล นะครับขณะเดียวกันรถนำเที่ยวเองนะครับเมื่อไม่มีนโยบายในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางการสัมมนาการเชื่อมโยงกันนะครับก็ประกอบการไม่ได้อันนี้ก็คือต้นทุนจากการวิ่งรถ ส่วนต้นทุนที่2ก็คือถึงแม้รถไม่ได้วิ่ง นะครับก็ยังมีต้นทุนในการบริหารจัดการองค์กรที่เป็น fixed cost ที่ยังอยู่ก็คือค่าจ้างแรงงาน นะครับต้นทุนในการที่จะต้องเสียภาษีค่าธรรมเนียมกระบวนการต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่เคยหยุด นะครับมันยังคงจะต้องรักษาแล้วก็ต้องคงเป็นต้นทุนที่ต้องจ่ายมาต่อเนื่องตลอดปีกว่าที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ายังคิดว่าเราถูกบังคับหรือว่าถูกกำหนดให้ประกอบการในฐานะของผู้ให้บริการสาธารณะเนี่ย เราเองก็ยังต้องรักษาบุคลากรไว้ซึ่งการรักษาบุคลากรก็เท่ากับเป็นต้นทุนที่ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่ไหว ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนอกจากมีต้นทุนรายเดือนแล้วค่าธรรมเนียมต่างๆที่อยู่ในระบบของรถสาธารณะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า ต่อภาษีนะครับการทำประกันภัยค่า เชื่อมสัญญาณ GPS นะครับหรือค่าใช้จ่ายประกอบอื่นๆในการประกอบกิจการเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันยังคงอยู่หมดเลย สำหรับของนครชัยทัวร์กับนครชัยเทอร์มินอลวันเนี่ยนะครับแต่เดิมจริงๆแล้วเรามีพนักงานประมาณ600คนมีรถอยู่ประมาณ130คันรวมกันนะครับนะฮะณล่าสุดปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่พนักงานประมาณ300เศษ นะครับส่วนหนึ่งก็คือเลิกจ้างชดเชยกันตามกฎหมายไป นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็คงยังประคับประคองเพราะว่า ในแต่ละเวฟเนี่ยมันก็จะมีช่วงจังหวะที่การเดินทางมันกลับมาบ้าง เราก็ยังต้องมีพนักงานเพียงพอที่ให้บริการตามเงื่อนไขที่กำหนด นะครับแต่ณปัจจุบันนะครับพอเข้าเวฟนี้แล้วก็ปัญหาการระบาดรุนแรงมากจริงๆเนี่ย เราใช้รถวิ่งเนี่ยไม่ถึง 10% ของที่มี นะครับพนักงานที่เราใช้งานจริงๆวันหนึ่งไม่ถึง50คน นะครับแต่เรามีพนักงานอยู่300กว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็คงยังให้การดูแลเรื่องค่าจ้างเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาระหนักของผู้ประกอบการรถโดยสารโดยทั่วไปเลยเพราะว่ารายได้มันเกิดมาจากล้อหมุนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่ล้อไม่หมุน นะครับรายได้ก็ไม่เกิด